ขอบคุณค่ะ
จ้ะเออ
ลูกค้าบอกว่าเห็นเจ้รีวิวสินค้าแล้วก็อยากจะมาอยากจะมาอุดหนุนลูกค้าอยากจะมาอุดหนุนเจ้นะคะ เมื่อกี้ลูกค้าบอกว่าอะไรนะ แถวบ้านก็มี
แถวบ้านก็มีขายร้านเยอะแยะร้านอะไร
ร้านเยอะแยะ แต่ว่าอะไรนะคะ
ไอ
แต่ว่าอยากมาอุดหนุนเจ้
อยากมาเห็นด้วยเออเคยดูแต่ในรีวิวเออ
เห็นเจ้แต่ในรีวิวนะคะ อยากมาเห็นลูกค้าบอกว่าวันนี้เห็นตัวจริงนะคะ
อืม
ลูกค้าเลือก rack นะคะเป็น จี เอส พี นะคะ จี เอส พี ก็เป็นเทพเจ้าแห่ง rack เลยนะคะ ตัวนี้ จี เอส พี เนี่ยเป็นโรงงานจีนนะคะ ทุกคนแต่เป็นจีนที่ผลิตให้ โอ อี เอ็ม ผลิตให้บริษัทที่ผลิตรถยนต์เยอะมากนะคะ ตัวนี้เราสามารถไว้ใจได้ แล้วก็รับประกันให้พี่ๆถึงหนึ่งปีเลยนะ รับประกันให้ลูกค้าถึงหนึ่งปี แล้วก็เนี่ยพี่พี่พี่เขาจะเปลี่ยนแค่ rack เจ๊ก็เลยบอกว่าโอเค ไปเปลี่ยน rack ได้นะ ชุดลูกหมากตัวอื่นไม่เปลี่ยนอะแต่ว่าเจ๊ขอให้เปลี่ยนคันชักสั้นด้วยนะคะ ให้ลูกค้าเปลี่ยนคันชักสั้นด้วย คันชักสั้นตัวนี้ลูกค้าก็เลือกที่เป็นของ ไอชินนะคะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงอะไหล่อัลติสอย่าลืมนึกถึงเจเนตนะ